จากอนิเมะ Attack on Titan ดูเหมือนว่าจะมีการ spoil ว่าแจนนั้นกำลังจะได้กับมิคาสะเป็นผัวตัวเมียกันมันจริงหรือเปล่า คลิปนี้นะครับเราลองมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กัน สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลายเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามอนิเมะ Attack on Titan นะครับมันจะมีฉากหนึ่งนะครับโดยจะเป็นภาพการมโนแจมมโนแจมนะครับหรือว่าเป็นฉากการมโนนี่แหละของทางด้านเจ้าแจนนะครับไอ้หนุ่มหน้าเหมือนม้านะครับที่แอบหลงรักมิคาสะมานานนะครับซึ่งแจนนี้นะครับเขาก็มีความมโนนะครับหรือว่าความใฝ่ฝันของตนเองเลยครับว่าชีวิตต่อไปนะครับหลังจากนี้หากเขามีครอบครัวนะครับหรือชีวิตที่มีความสุขของเขาเขานั้นนะครับก็อยากจะมีครอบครัวมีความรักที่ดีนะครับกับมิคาสะนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็น่าจะเป็นความฝันเดียวกับชายไทยนะครับหรือว่ามนุษย์ทุกคนนี่แหละที่เป็นผู้ชายนะครับที่อยากจะมีเมียดีๆมีลูกสักคนมีหมาสักตัวอะไรประมาณอย่างนี้ ก็เลยทำให้นะครับเกิดคำถามเลยแหละครับว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าว่ามิคาสะนั้นจะได้กับแจนนะครับซึ่งจริงๆไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ยมันจริงเหรออะไรหรือเปล่าแต่จริงๆในส่วนของมังงะมันมีการทำส่วนตรงนี้นะครับให้หลายคนเข้าใจในจุดนั้นด้วย ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญและน่าสนใจมากๆเลยนะครับซึ่งเนื้อหาตรงนี้อาจจะมีการ spoil นิดนึงเกี่ยวกับประเด็นของแจนกับมิคาสะซึ่งแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าที่ใครมารับชมถึงตรงนี้เนี่ยก็ no สน no care และมังงะก็จบแล้วใช่ไหมอยากให้ผมพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับถ้าอย่างนั้นไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะพูดถึงประเด็นของแจนกับมิคาสะนะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็คงจะสงสัยแหละครับว่าแล้วเอเรนล่ะเอเรนไปไหนกันมิคาสะผู้คลั่งรักในตัวของเอเรนนั้นนะครับทำไมกันถึงไปได้กับแจนนะครับและทำไมการคนถึงคิดแบบนั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับในเมื่อคลิปนี้บอกว่าจะมี spoil ใช่ไหมก็ spoil เต็มที่เลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมิคาสะนั้นยังรักเอเรนหรือเปล่า แน่นอนมิคาสะนั้นเธอยังรักเอเรนอยู่นะครับแต่ว่าเธอนั้นไม่ได้ครอบครองในตัวของเอเรนหรือเอาง่ายๆนะครับเธอกับเอเรนนั้นไม่ได้ลงเอยกันในท้ายที่สุดนะครับเนื่องด้วยว่าเอเรนนั้นยอมเสียสละชีวิตของตนเองนะครับด้วยวิถีทางที่เขาคิดว่านี่แหละดีที่สุดแล้วนะครับโดยการที่เขานั้นยอมเสียชีวิต ยอมที่จะเป็นตัวร้ายของชาวโลกนะครับเพื่อให้เผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนั้นยังสามารถอยู่ต่อไปได้และชาวโลกนั้นนะครับก็ยังสามารถอยู่ต่อไปได้นะครับโดยที่ทั้งสองฝั่งนี้ก็เหมือนจะต้องดีกันอะไรประมาณแบบนี้นะครับก็ feel แบบว่าให้เอเลนเป็นตัวร้ายนี่แหละและให้เผ่าพันธุ์ชาวเอลเดียนั้นมีบางส่วนที่ต่อต้านเอเรนเพื่อให้โลกใบนี้นะครับยังสามารถอยู่ต่อไปได้ ซึ่งแน่นอนหลายคนก็สงสัยแหละครับว่าอ้าวแล้วไปเกี่ยวอะไรกับแจนล่ะในเมื่อแบบว่ามิคาสะรักในตัวของเอเรนมิคาสะก็ครองความเป็นโสดต่อไปเลยสิไปเฝ้าหลุมศพเอเรนทุกวันเนี่ยก็ยังได้อะไรอย่างนี้นะครับก็คือมันจะดูเหมือนว่าเป็นการจบนะครับอย่างโรแมนติกอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่แน่นอนนะครับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan นั้นเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่อาจารย์ผู้แต่งนั้นนะครับค่อนข้างจะสร้างมานะครับด้วยความ real สุดๆเลยนะครับก็คือ feel แบบว่าเอาแบบชีวิตจริง ๆ ของมนุษย์นี่แหละ ก็คือจริง ๆ ในโลกมนุษย์ใบนี้นะครับมันมีหลายคนและรักเมียมากๆเลยเมียเสียชีวิตไปหรือรักผัวมากๆเนี่ยผัวเสียชีวิตไป แต่นะครับก็ยังไปแต่งงานใหม่อยู่นะครับเป็นเพราะว่าอะไรไม่ใช่เป็นเพราะว่าไม่ได้รักสามีตนเองหรือว่าเมียของตนเองนะแต่เพียงแค่ว่านะครับพวกเขานั้นก็คือสามารถ move on ไปได้นะครับชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปซึ่งจริงๆแล้วตอนจบของ Attack on Titan ปกติเนี่ยมันจะไม่ได้มีเขียนเรื่องราวหรอกครับว่าทางด้านของมิคาสะนั้นนะครับชีวิตหลังจากที่ไม่มีเอเรนแล้วทำอะไรอยู่นะครับมันจะมีเขียนแค่นะครับว่าทางด้านของเอเรนนั้นได้เกิดใหม่กลายเป็นนกและเอเรนนั้นนะครับก็เลยแบบว่ามาคอยดูแลมิคาสะโดยตลอดเลยก็คือตอนจบจริงๆเนี่ยที่เป็นส่วนของมังงะจะเป็นแบบนั้นแต่ปรากฏว่านะครับในช่วงหลังจากนั้นรู้สึกจะ1เดือนหรือ2เดือนนี่แหละมันมีนิตยสารมานะครับและได้มีการทำแบบว่าเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น8หน้าสุดท้ายของ Attack on Titan ซึ่งแน่นอนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็เกิดความบรรลัยในทันทีเลยนะครับก็คือเสียงเนี่ยมันแตกออกเป็น2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งนะครับก็ไม่โอเคนะครับแบบว่าเพิ่มมาทำไมเนี่ย8หน้านี้นะครับจบแบบเดิมว่าไม่โอเคแล้วใช่ไหมมาเพิ่ม8หน้ายิ่งเละไปใหญ่เลยแต่บางคนก็รู้สึกว่าโอเคเพราะว่าจะมีบางส่วนนะครับที่รู้สึกไม่ค่อยชอบตอนจบไททันสักเท่าไหร่เมื่อมี8หน้านี้มานะครับมันก็เหมือนว่าจบแบบ dark ดีนะครับจบแบบว่าในรูปแบบที่เขาชื่นชอบซึ่งถามผมนะว่าจบแบบไหนผิดอะไรหรือเปล่าสำหรับผมโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าแบบไหนก็ไม่ผิดนะครับเพราะอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าเราก็ต้องให้เกียรติอาจารย์ผู้แต่งในเมื่ออาจารย์นะครับอยากให้จบแบบนี้นะครับมันก็ต้องเป็นแบบนี้นี่แหละซึ่งตอนจบเลยเนี่ยผมข้ามในส่วนอื่นเลยเพราะว่าเราจะพูดถึงแค่ในส่วนของมิคาสะกับทางด้านของแจนใช่ไหมในตอนจบเนี่ยจะเห็นภาพเป็นมิคาสะนั้นนะครับพาลูกหลานของตนเองแล้วก็สามีนะครับในการไปไหว้หลุมศพเอเรนนะครับซึ่งสิ่งที่หลายคนสังเกตได้อย่างชัดเจนไอหลุมศพนี้นะครับมันมีคนเนี่ยที่หน้าละไม้คล้ายคลึงนะครับเรียกได้ว่าแทบจะ80กว่าเปอร์เซ็นต์นะผมให้80กว่าเปอร์เซ็นต์ละกันคล้ายกับแจนมากๆเลยมันก็เลยเกิดทฤษฎีขึ้นมาแหละครับว่าหรือไอ้หนุ่มคนนั้นเนี่ยเป็นแจนซึ่งถามว่าแล้วอาจารย์มีการบอกหรือเปล่าว่าไอ้หนุ่มคนนั้นคือใครจริงๆอาจารย์ไม่ได้มีการบอกอะไรนะครับแต่นะครับเชื่อว่าแฟนคลับ Attack on Titan หลายคนก็คิดว่าน่าจะเป็นแจนนี่แหละครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าหลายคนเริ่มเข้าใจผิดนะครับหรือหลงประเด็นนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่แจนนั้นน่ะเขามีความฝันนะครับว่าอยากจะมีครอบครัวใช่ไหมและเป็นภาพของมิคาสะหลายคนคิดว่าหรือว่าไอ้นี่เนี่ยมันเป็นการแบบว่าบอก spoil ของอาจารย์หรือเปล่านะครับประมาณแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวแจนเนี่ยจะได้กับมิคาสะในตอนจบจริงๆเนี่ยในส่วนนี้นะครับผมกล้ายืนยันเลยว่ามันไม่ได้เป็นการบอก spoil ขนาดนั้นนะครับหรือว่าไม่ได้เป็นการยืนยันว่าตอนจบนั้นแจนนะครับจะได้กับมิคาสะมันเป็นภาพนะครับที่ทางด้านของไอ้เจ้าแจนมันอยากให้เป็นซึ่งแน่นอนนะครับภาพมันก็เลยสื่อเป็นมิคาสะอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับก็เลยทำให้นะครับไอ้ทฤษฎีอะไรต่างๆที่ว่าแจนจะได้กับมิคาสะนั้นเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเอาโดยส่วนตัวนะมันยังไม่ได้มีการยืนยันโดยอาจารย์อย่าง 100% นะครับว่าจะเป็นแจนกับมิคาสะนะครับเพียงแค่ว่าโอกาสมันสูงเท่านั้นเองก็เลยเป็นคำตอบและกันสำหรับใครนะครับที่อาจจะสงสัยนะครับว่าแจนกับมิคาสะได้กันจริงหรือเปล่าเพราะว่าดูเหมือนมันมีการ spoil มาในส่วนของอนิเมะนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าถ้าหากเป็นการยืนยัน 100% โดยอาจารย์ไม่มีการยืนยันนะครับว่าแจนได้กับมิคาสะแต่เรานั้นก็สามารถมโนแจมไปได้เลยแหละครับว่าแจนนั้นได้กับมิคาสะนะครับเพราะว่าภาพมันก็คล้ายคลึงซะเหลือเกิน ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจที่ผมอธิบายนะครับเกี่ยวกับประเด็นทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเท่ากับว่าดูคลิปนี้ไปก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดีนะว่าสรุป2คนนี้ได้กันหรือเปล่าแต่ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจละกันนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายคนนั้นนะครับก็อาจจะเซ็งหลายคนอาจจะชื่นชอบก็ได้กับคู่นี้เพราะว่านะครับบางคนก็ไม่ได้เชียร์คู่เอเรนนะครับกับมิคาสะมากมายเท่าที่ควรก็แล้วแต่ละกันนะครับความคิดของแล้วแต่บุคคลนะครับเพียงแค่เรานั้นเคารพการตัดสินใจของอาจารย์ผมว่านะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะการที่อาจารย์นั้นนะครับตัดสินใจให้การ์ตูนจบแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับก็เป็นการ์ตูนของแกนี่แกอยากให้จบแบบไหนเราก็ต้องเคารพนะครับในการตัดสินใจของแกนะครับเป็นเพื่อนๆคิดยังไงบ้างคิดว่าตอนจบ Attack on Titan นั้นดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมสรุปนะครับตอนจบ Attack on Titan แบบจัดเต็มให้ทุกคนได้รับชมกันดีกว่านะครับก็รอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับอยากจะรับชมอะไรคอมเมนต์มา request มาไม่ว่าจะการ์ตูนเรื่องไหนก็แล้วแต่ก็ถ้าเรื่องไหนที่ผมเคยอ่านนะก็จะทำให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันและเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ